รวมทั้งนะครับผู้บริหารสถานศึกษาในส่วนของอำเภอเพนอำเภอบ้านส่งเสริมอาชีพนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นรุ่นสุดท้ายใครขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านเสนีจานีนะครับ จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยขออนุญาตกราบเรียนเชิญครับ
และอำเภอเพน ดำเนินการในปี สองพันห้าร้อยเจ็ด ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เรื่องและเป็นไปตามนโยบายของรัฐบาล ซึ่งกำหนดให้ผู้เสพยาเสพติด สอง กิจกรรม
ท่านกำนันปีบ้าน และผู้บริหารกิจกรรมรวมทั้งคณะวิทยากรทุกท่าน เข้าสู่การอบรมในวันนี้ มานานเหมือนกัน ก็สมัยก่อนที่มีการก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ ในยุคสมัยสงครามเย็น ซึ่งก่อให้เกิดปัญหากับทำไมยาเสพติดจึง ที่อยู่ในกลางสนามนี่นะครับ ต้องมาก็ เกิดขึ้นมาเป็นวัชพืช มันเป็นปัจจัย สนามหญ้าแห่งนี้ได้ถ้าทุกฝ่ายช่วยกัน อย่าคิดว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ลูกๆทั้งหลายซึ่งเป็นเยาวชน ลูกๆทั้งหลายส่วนใหญ่ผ่านการเป็นเด็กมาก่อนจะมาเป็นผู้ใหญ่ เหมือนก็บอกว่าเรากินอาหารอะไรร่างกาย แต่ ถ้าถ้าถามว่า จะเป็นคนดีเป็นได้ เปลี่ยนความคิดก่อน คนบอกน่ารำคาญมากแต่พอโตไปเนี่ยจะรู้เลยว่าทำไมพ่อแม่ถึงบ่น อย่างนี้เป็นต้นเพราะเราต้องเปลี่ยนพฤติกรรมในวันนี้ว่า เสียงที่พ่อแม่บ่นคือเสียงที่ดี เป็นเสียงที่ให้คำแนะนำกับเราอย่างดี ข้าวเรากิน ไม่ใช่คนที่สั่งสอนคำแรกเลยก็คือไหน เราต้องตอบให้ได้ บ่น พ่อแม่เนี่ยจู้จี้จุกจิกคนที่ใกล้ชิดกับเราคนที่บ่มบ่มเพาะเราคนที่หล่อหลอมเรา ก็คือพ่อแม่ของเราแม่เราไม่ได้ พ่อแม่ในทางสังคมเช่นคนที่เรา